ได้ค่ะสำหรับคลิปนะคะ รายการที่เราต้องเตรียมของมีอะไรบ้างใช่ไหมนะคะ วันนี้เดี๋ยวจะเอามาให้ดูเลยนะคะ ไหว้วันพุธเป็นการไหว้กลางแจ้งนะคะ เหมือนที่ครูบอกไปไหว้บรรพบุรุษของเรานะคะ ก่อน8โมงเช้าแล้วก็กลางแจ้งนั้นต้องนอกชายคานะจ๊ะ สิ่งที่ต้องเตรียมเทียน2เล่มนะคะ ไหว้กลางแจ้งจะมีเทียนนะคะ2เล่ม มี หมากพลูนะคะ กับข้าวของข้าวของหวานน้ำเปล่า แล้วแต่เราว่าจะจัดกี่ชุดจะจัดกี่อย่าง เอาที่ความสะดวกของเราเลยนะเมาไม่ฟิกนะคะ ใครสะดวกอยากจะใส่น้ำชากาแฟ กล้วยขนมหวานนะคะ น้ำหลากสีแล้วแต่ หรือใครจะใส่เหล้านะคะ ใครจะใส่เบียร์ ใครจะใส่ลิโพนะคะ จัดได้หมดเลย รวมไปถึงมีคนถามว่าครูคะ ขอจุดธูปตัวเลขได้ไหมคะ ได้ค่ะ จุดได้เลยนะคะ ส่วนเวลาที่เราไม่สะดวกนะคะ คนที่ครูแจ้งไปเมื่อกี้ว่าไม่สะดวกนะคะ ถ้าหากไหว้กลางบ้าน เราจะเพิ่มธูปมา9ดอกนะคะสำหรับคนที่ ไหว้กลางบ้าน ไหว้ในบ้าน หรือไหว้ในห้องเช่านะคะ จะเพิ่มธูปมาแค่นั้นเอง ที่เหลือทำเหมือนกัน คำพูดในการไหว้ทำไว้ให้แล้วเรียบร้อยนะจ๊ะ ส่วนเวลาที่เราลาของไหว้ หลายคนถามว่ามีพระคาถาไหม คือเวลาที่เรารอให้เทียนดับเรียบร้อยแล้ว ระหว่างทาง การรอเทียนดับนั้น เราภาวนานโมพุทธายะสัมมาระหังอยู่แล้ว หลังจากเทียนดับแล้วปุ๊บ แสดงว่าบ้านใครบ้านมัน ประตูมิติปิดเรียบร้อยนะคะ เราก็เทน้ำที่เรา ใส่ไว้ในถาดนะคะ หรือที่เรานำมาไหว้นะคะ เราก็กรวดได้เลย แล้วก็กรวดให้กับเทวดาประจำตัวเราด้วยนะคะ เตรียมน้ำ1แก้ว หรือน้ำ1ขวดก็ได้ เตรียมกรวดน้ำข้างนอกนะคะ ที่ไม่ได้อยู่ในถาดนะ ให้กับเทวดาประจำตัวเรา เจ้าที่เจ้าทางบ้านเรา บรรพบุรุษของเรา แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราปกปักรักษานะคะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อย ไหว้วันพุธสุดปังง่ายมากๆเลยนะคะ เฮงกว่าย่อมดีกว่าค่ะ